ค่ะกลับมาสู่รายการห้องเรียนประชาธิปไตยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงที่2ตอนนี้นะคะ
ครับ
เมื่อเบรกที่แล้วเราคุยกันค้างไว้ถึง เรื่องของคุณไม้หนึ่งที่ดำเนินกิจกรรมทางสังคมเคลื่อนไหวผลักดัน
ครับ ครับ
แล้วก็กิจกรรมล่าสุดที่เป็นกิจกรรมสำคัญก็คือพยายามผลักดันให้เกิดพรบนิรโทษกรรมนะคะ
ครับ ครับก็คืออย่างนี้ก็คือเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณไม้หนึ่งเนี่ยคือตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศครั้งหลังนี้ก็ทำกันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แล้วก็ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือนะให้ความสำคัญแก่นักโทษการเมืองที่ยังติดอยู่ในคุก
ค่ะ
แล้วก็หาไปช่วยเหลือนะร่วมกับอาจารย์หวานเนี่ยไปช่วยเหลือนักโทษต่างๆเหล่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งหาทางที่ทำให้นักโทษต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้ถูกปล่อยตัวพ้นคุกอันนี้กลายเป็นพูดง่ายว่าเป็นหลักการใหญ่หรือเป็นวิธีการใหญ่
ได้ออกมา ค่ะ อืม ค่ะ
นะคุณไม้หนึ่งอาจจะไปต่อมาเนี่ยอาจจะต้องไปทะเลาะกับเพื่อนนะก็อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าขัดแย้งกับเพื่อนหลายคน
อืม ค่ะก็จะมีแนวทางต่างกันหรือความคิดเห็นในรายละเอียดต่างกัน
เพราะ ว่า
ค่ะ
มีพรบเหมาเข่งออกมาไงฮะ
อืม
คราวนี้เนี่ยเพื่อนจำนวนมากเนี่ยรวมทั้งผมด้วยเนี่ย
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยเขาคัดค้านพรบเหมาเข่งเพราะเห็นว่าประเด็นที่เขาค้านที่สำคัญก็คือเราเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือในการเป็นนิรโทษกรรมคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ฆ่าประชาชน
ค่ะ ก็คือรวมหมด
<coughs> แต่คุณไม้หนึ่งเองเนี่ยเขาไม่คัดค้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
อืม
มันก็จะถูกโจมตีว่านี่ไงนะเป็นพวกรับใช้ทักษิณอะไรทำนองนี้นะครับแต่จริงๆสาเหตุของการที่ไม่คัดค้านของคุณไม้หนึ่งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณหรือไม่ทักษิณ
อืม อืม ค่ะ
เกี่ยวกับว่า นักโทษการเมืองมันจวนจะได้ออกอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ายๆกับว่าคุณไม้หนึ่งเนี่ยนะ
ขอให้ได้ออกมาก่อน
ขอให้ได้ออกมาก่อน
ขอให้ได้มาออกมาก่อนค่ะคุณไม้หนึ่งก็จะพูดเสมอว่า
นะ
เขาไม่สามารถที่จะทนเห็นคนที่ยังติดคุกอยู่ได้
ใช่ครับซึ่งอันนี้เนี่ย
ค่ะแม้กระทั่งหนึ่งวันที่อยู่ในคุกเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นหมายถึงว่าคุณไม้หนึ่งเนี่ยเขา
ประเด็นนี้ค่ะ
คือไม่คัดค้านนะแต่คงไม่ได้ถึงขนาดสนับสนุนคือไม่ได้คัดค้านอย่างเป็นทางการกับกฎหมายเหมาเข่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ด้วยจุดยืนทางด้านมนุษยธรรม
ค่ะ
ก็คือคิดว่ามันจะเป็นช่องทางที่จะทำให้
อืม
นะฮะ
แต่คนที่อยู่ในคุกถูกจองจำอยู่ได้ออกมา
ได้ออกมาแต่ไงก็ตามเนี่ยนะโอเคเรื่องนั้นมันจบไปแล้วมันเกิดกรณีการเคลื่อนไหวคุณไม้หนึ่งก็ยังแนบแน่นอยู่กับกระบวนการเสื้อแดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือนะแต่คราวนี้คุณไม้หนึ่งเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าแดงอิสระ
อืม
ก็คือหมายถึงว่าถ้าพูดอย่างรวมๆเนี่ยนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงก็มีส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่เป็นสมาชิกนปชหรือสนับสนุนนปชนะแต่คุณไม้หนึ่งเขาค่อนข้างอิสระออกมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ก็ ใช่ ค่ะ
นะครับคราวนี้เขาก็ได้พยายามเคลื่อนไหว
อืม
เรื่องอื่นๆนะอย่างเช่น นะเขาได้พยายามจัดตั้งสถานีวิทยุชุมชน
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะ
ใช้เป็น เครื่องมือในการสื่อสารในการพูด
ใน พูดคุยฮะ
อุดมการณ์ความคิดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ ในวันที่เขาถูกยิงนะในสุดเนี่ยนะเราก็มาถึงวันที่เขาถูกยิงนะฮะ
อืม ค่ะ
เขากำลังไปประชุมหรือไปเตรียมการที่ตั้งหน้าดำเนินการด้านสถานีวิทยุชุมชน
อืม ค่ะ ซึ่งก็เป็นวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานี่เอง
วันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาก็มีคนร้ายนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อำมหิตเหี้ยมโหดซึ่งผมก็ยังคงทราบไม่ได้ว่าเป็นใครเนี่ยนะครับก็ยิงคุณไม้หนึ่งนั่นในขณะที่เดินออกจากร้านอาหารก็เป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กลับไปที่รถแล้วนั่งอยู่ที่รถก็นะฮะ
อืม
คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ยิงเข้าไปที่รถ
อืม
หลายนัดแต่มีนัดหนึ่งที่ถูกคุณไม้หนึ่งแล้วก็ทำให้คุณไม้หนึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ค่ะ ค่ะ เกือบจะในทันทีที่ค่ะ
เกือบจะในทันทีนะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆของคุณไม้หนึ่งซึ่ง
อืม ค่ะ
เป็นหนึ่งในวีรชนเป็นหนึ่งในนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงครับ
อืม ค่ะเพื่อประชาใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ คือประเทศไทยก็ได้สูญเสียบุคลากรที่สำคัญนะคะที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลง
ครับ
สังคมนะคะ
ครับ
ทางรายการ ห้องเรียนประชาธิปไตยก็คงจะขอไว้อาลัยแล้วก็ขอให้คุณไม้หนึ่งเนี่ย ได้ไปสู่สุคตินะคะแล้วก็พวกเราก็คงจะสานต่ออุดมการณ์ของคุณไม้หนึ่งต่อไป
ครับ ครับแต่มันเป็นที่น่าเสียดายบางเรื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมคิดว่าเรื่องที่น่าเสียดายมากก็คือคุณไม้หนึ่งเนี่ย เขามีความเด่นมากในเรื่องแนวรบทางวัฒนธรรม
ค่ะ
เขาเป็นคนเขียนบทกวีที่มีคำที่กินใจในมือผมก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะผม
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เอาก่อนนะฮะ
ค่ะได้เลยค่ะอาจารย์
คือ สถาบัน สถาปนาสถาบันประชาชนนะครับ
ค่ะ
เป็นหนังสือบทกวี นะของคุณไม้หนึ่งนะครับ
อืม
นะชื่อสถาปนาสถาบันประชาชนอันนี้ ล่าสุดนะครับเพิ่งพิมพ์เมื่อปี 54 ปีพิมพ์ปี
54
54 นะครับ
เป็น หนังสือรวบรวมบทกวีของคุณไม้หนึ่ง
ครับครับ
ค่ะทั้งหมด
นั่นเป็นหนังสือก็อันนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเป็นเล่มที่เขาแจก
ค่ะ ค่ะ
เล่มหนึ่ง
ในวันนี้ใช่ไหมคะที่งานศพค่ะเป็นที่หนังสือที่ระลึกงานศพ
แจกวันนี้ครับในงานแต่ผม ใช่ครับซึ่งผมคิดว่าอาจจะยังพอหาซื้อได้นะครับเล่มนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนังสือรวมเล่มบทกวีของคุณไม้หนึ่งมี3เล่มนะแต่2เล่มก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ อาจจะ
มันเป็นหนังสือที่พิมพ์ก่อนปี 49นะเพราะสีสันทางการเมืองก็อาจจะพอมี
อ๋อค่ะ อาจ จะ
เป็นอีกอย่างหนึ่ง
แตกต่างกันในแนวทางนิดนึงแต่เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่หลังจากที่คุณไม้หนึ่งเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็มีอุดมการณ์ที่เข้มข้น
ครับแต่ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับ
นะคะ
หนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นบทกวี
ค่ะ
ของพี่น้องคนเสื้อแดงที่สดุดีการต่อสู้ของคนเสื้อแดงสดุดีชัยชนะนะสดุดีจิตใจของคนเสื้อแดง
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณไม้หนึ่งไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าเป็นคนเสื้อแดงหนึ่งคน
ค่ะ
นะแต่ว่าเป็นคนเสื้อแดงที่
อืม
มีความสนใจหรือมีความสามารถพิเศษในด้านวัฒนธรรมด้านการเขียนบทกวีครับ
ค่ะ ค่ะก็ หลังจากที่คุณไม้หนึ่งได้เสียชีวิตนะคะก็จะมีหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆเนี่ยออกมาออกแถลงการณ์นะคะซึ่งจุ๊บก็ได้รวบรวมมาก็คืออันที่หนึ่งก็จะเป็นขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ
ครับ
P-Move
ครับ
ค่ะ P-Move ก็ได้ออกแถลงการณ์ออกมาประณามนะคะสำหรับคนที่
พีมูฟ เป็น
ผู้ลอบสังหารคุณไม้หนึ่งนะคะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณไม้หนึ่งด้วย นะคะแล้วก็ขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบนะคะดำเนินคดีกับผู้ที่ลอบสังหารโดยเร็วที่สุดนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตย
อืม
อย่างที่อาจารย์ยิ้มเล่าตอนแรกว่าคุณมะหนึ่งก็เป็นศิษย์เก่าของศิลปากรนะคะ
ครับ ศิลปากร ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเนื่องจากคุณไม้หนึ่งทำกิจกรรมแล้วก็เขียนบทกวีบทกล ก็จะมีแถลงการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย
แหมอุตส่าห์มีดีใจผมดีใจจังนะอันนี้
ค่ะ คงอันนี้ น่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะกับคุณไม้หนึ่งถ้าไม่ออกแถลงการเนี่ยเราก็คงไม่ทราบว่าองค์กรไหนจะมาออกแถลงการแทนได้นะคะ
ครับ ครับครับครับ
ก็ออกแถลงการมาด้วยนอกจากนั้นเนี่ยล่าสุดนะคะ ก็จะมีนักวิชาการที่ นักวิชาการทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งนานาชาติที่ไปประชุมกันที่ ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะก็ได้ออกแถลงการร่วมประณามการลอบสังหารของ
อ่าครับครับครับ
คุณไม้หนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นการใช้ความรุนแรงนะคะแล้วก็เหมือนกันกับ แถลงการอื่นๆก็ขอให้ยุติความรุนแรงโดยเร็วไม่ใช้วิธีการนี้แล้วก็
ถูกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
ขอให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตาม คนร้ายโดยเร็วที่สุดนะคะก็จะเป็น
ครับ
กลุ่มต่างๆที่ออกมา ออกแถลงการ
คราวนี้ คุณจุ๊บทราบไหมว่าเนี่ย
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ค่ะ
มันเหมือนกับเหตุการณ์ในปี19
ใช่ก็เหมือนกับว่าคอย
มันย้อนประวัติศาสตร์ไป
เก็บ ใช่ผู้นำหรือว่ากวีนักคิดนักเขียนก็จะถูกลอบสังหาร
ใน คือในปี 2019 18 19เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเกิดความขัดแย้งในทางความคิดอย่างหนักในสังคมไทยครั้งหนึ่งก็คือมันเกิดกลุ่มที่สนใจด้านสังคมนิยมก็คิดว่าสังคมนิยมเนี่ยจะเป็นปัญหาทางออกของประเทศไทย
ใช่ ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเกิดความขัดแย้งกับพวกกระแสหลักที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับในสมัยนั้นเนี่ยเขาพูดกันตรงๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาตั้งมาเป็นขบวนการชื่อขบวนการขวาพิฆาตซ้ายนะฮะเขาไม่อายเลย
ชื่ออย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ชื่ออย่างนี้เลยฮะเขาบอกว่า
หรือประวัติศาสตร์หรือกงล้อประวัติศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกับดำเนินการไปซ้ำรอยเดิมไหมคะ
มันดูคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ตอนนั้นมีขวาพิฆาตซ้ายตอนนี้มี องค์กรเก็บขยะ
เก็บขยะแผ่นดินนะฮะ
นะคะ
ขวาพิฆาตซ้ายเนี่ยนะครับ มันคือที่เป็นตัวเป็นตนเลยก็คือกลุ่มกระทิงแดง
อืม
กลุ่มกระทิงแดงนั้นเป็นนักอาชีวะฝ่ายขวากลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่ก่อกวนก็ทิ้งระเบิดเวลานักศึกษาประชุมก็มีนักศึกษาตายอะไรต่อทำนองนี้นะครับแต่ที่มากกว่านั้นก็คือขบวนการขวาพิฆาตซ้ายที่มันอยู่ในมุมมืดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ได้มีการเก็บหรือมีการยิงผู้นำนักศึกษา
ก็คือใช้วิธีเหมือนที่กระทำกับคุณไม้หนึ่งเนี่ยเหมือนกัน
ครับ ยิงผู้นำนักศึกษายิงผู้นำชาวนา
ค่ะ อืม
ผู้นำนักศึกษาก็ถูกยิงไปหลายคน
ค่ะ
ผู้นำชาวนาก็ถูกยิงไปจำนวนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วที่
อืม
รุนแรงที่สุดคือเดือนวันที่29กุมภาพันธ์ปี49นะ อาจารย์บุญสนองบุญโยธยาน
ค่ะ
เป็นเลขาธิการพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ตอนนั้นลงเล่นการเมืองแล้วใช่ไหมคะอาจารย์บุญสนองค่ะ
ลงเล่นการลงคือลาออก
อืม
อาจารย์บุญสนองเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
นะเป็นจบด็อกเตอร์นะฮะด้านสังคมวิทยาคนแรกของเมืองไทยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลาออกเนี่ยนะเพราะว่าอาจารย์บุญสนองสนใจลัทธิมาร์กซ์
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นนักสังคมนิยม
ค่ะ
ก็เลยลาออกมาสมัครสสมาสมัครสส
อืม ซึ่งก็ถือว่าแฟร์มากนะคะอาจารย์ไม่ใช่ว่าใส่หมวกสองใบหรืออะไรแบบนี้ถ้าตัดสินใจว่าจะต้องต่อสู้ในแนวทางของการเมืองก็ลาออกแล้วก็มาสมัครเป็นสสไปเลยหาเสียงเลือกตั้งกันไปเลย
ใช่ครับ ลาออกมาเลย ครับก็ ปรากฏว่าคนร้ายนะฮะ
ค่ะ
แบบนะได้ดักยิง
อืม
อาจารย์บุญสนองที่หน้าบ้านนะฮะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันเนี่ยนะในส่วนอาจารย์บุญสนองถูกยิงเสียชีวิต
ก็เหมือนกับการกระทำที่อุกอาจโจ่งแจ้งมากเหมือนคุณไม้หนึ่งเนี่ยที่ร้านอาหารเนี่ยก็คือกลางวันแสกๆเหมือนกันค่ะก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยค่ะ
อย่างนี้นะฮะ กลางวันแสกๆฮะ ส่วน อาจารย์บุญสนองถูกยิงที่หน้าบ้าน ก็ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงป่านนี้ก็จับคนร้ายไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับบรรดาผู้นำนักศึกษาผู้นำชาวนาทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ถูกสังหารเมื่อปี 1819 จับคนร้ายไม่ได้สักคนหนึ่ง
อืม
คนร้ายทั้งหมดลอยนวล นะฮะ
คือไปไหนก็ไม่รู้ลอย
ลอยอยู่ในอากาศแต่ในทางตรงข้ามพอเกิดการรัฐประหาร
เทงค่ะ
6 ตุลา
อืม ค่ะ
คนที่ถูกจับกลายเป็นนักศึกษา
อืม
3,000 กว่าคนถูกจับเข้าคุก
ค่ะแล้วก็นอกจากถูกจับเนี่ยมีที่เสียชีวิตถูกทำร้ายร่างกายต่างๆนานาอยู่มากพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่ เท่าที่เรา พบรายชื่อคือหารวบรวมมาได้เนี่ย40
ค่ะ
กว่าคน นะฮะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
กรณี6 ตุลาเคยได้ชื่อว่าเป็นกรณีเหี้ยมโหดทางรุนครั้งหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีประเทศไหนควรจะจารึกเอาไว้เลยประวัติศาสตร์แบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ในประวัติศาสตร์ ใช่ครับ ซึ่งต่อมาผู้ชนชั้นนำเองก็พยายามปฏิเสธนะฮะเขาไม่พูดถึงนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่เหมือนกับว่าพยายามทำให้ลืม
เขา ทำให้หายไปทำให้ลืมครับ
ทำให้ลืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างที่แถลงการของนักวิชาการซึ่งผมก็จะว่าเป็นกลุ่มอาจารย์ชาญวิทย์อาจารย์ธงชัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีกลุ่มนักวิชาการเนี่ยจะมีอาจารย์ธเนศอาภรณ์สุวรรณอาจารย์ชาญวิทย์อาจารย์ธงชัยดรไทเรลค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็จะรวมกัน
คน ก็คือสรุปแล้วก็คือ
ค่ะ
มันเป็นการไม่ถูก
ค่ะ
คือผมเองเนี่ยผมไม่คิดว่าจะได้เจอบรรยากาศอย่างนี้อีกตั้งแต่ปี 19เป็นต้นมาเพราะว่า
อืม
บ้านเมืองเราเนี่ยมันพัฒนาเข้ามาสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์มากขึ้นประชาชนมีสิทธิ์มากขึ้น
ค่ะ อืม
การที่ประชาธิปไตยสมบูรณ์หมายถึงว่าเราเนี่ย มาดูเหมือนกับว่าเราควรจะยอมรับความแตกต่างทางความคิดกันได้มากขึ้น
อืม
เพราะระบบประชาธิปไตยเนี่ยนะผมย้ำอยู่เสมอว่า มันไม่ได้ให้คนคิดเหมือนกันนะฮะ
ใช่
ระบบประชาธิปไตยนั้นแปลว่าคนคิดต่างกันได้
อืม
แต่มันมีกติกาตกลงกันว่าเอ้ยไอ้ที่คิดต่างกันเนี่ยนะ เอ้ยใครได้เสียงข้างมากไปอยู่ก็อยู่ไป4 ปี
ใช่
นะแต่อีก4
ค่ะ
ปีเรามาว่ากันใหม่
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองดูตามธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎธรรมชาตินะคะอาจารย์เพราะว่าเราดูว่ามันไม่มีอะไรเลยที่เหมือนกันไปหมดนะคะเหมือนพันธุกรรมหรืออะไรมันต้องมีความหลากหลายประชาธิปไตยมันก็ต้องมีความหลากหลายเพื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกแล้วครับ
สิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้นเนี่ยมันก็จะได้นำไปใช้
ใช่ครับถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามสังคมไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
คิดทำบังคับให้คนคิดเหมือนกันหมด
อันนั้นคือแป๊กใช่ไหมคะ
เชื่อหรือศรัทธาเผด็จการแบบ
ใช่
อันนั้นคือเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ แล้วก็มันก็จะแป๊กด้วยก็คือไม่มีความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้า
มันจะไม่มีความเพราะฉะนั้นสังคมไทยเราก้าวหน้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยตั้งแต่ปี 35เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ก้าวหน้ากันมาด้วยประชาธิปไตย
อืม
ใครไปเชื่อฮะว่าวันดีคืนดีวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะถอยหลังเข้าคลองขนาดนี้ก็คือ่
ใช
การรัฐประหารปี 49 นั้น
ค่ะ
เป็นการถอยหลังเข้าคลองครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทยครั้งหนึ่งทีเดียวนะครับมาทำที่ประเทศไทยที่เรากำลังจะเดินไปด้วยดี
อืม คือ
smooth
ค่ะ
ประเทศที่เขาเดินเดินไปเดินไปเดินไปเนี่ยนะมันไม่เป็นว่าจะไม่มีปัญหานะมันมีปัญหาได้นะครับประเทศอื่นเขาก็มีปัญหา
อืม ค่ะ
แต่เขาไม่แก้ด้วยรัฐประหาร
อืม ใช่
เขาแก้กันอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
นะสมมุติเราเชื่อว่ารัฐบาลคุณทักษิณมีปัญหาบริหารประเทศไม่ดีไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ อืม
ทุจริตคอร์รัปชันสมมติว่าจริงหมดเลยนะแต่อันนี้
ค่ะ
แต่ผมว่ามีปัญหาเนี่ยนะครับ
อืม
สมมติว่าจริงหมดเลยเนี่ยเราก็ไม่ต้องแก้ด้วยการรัฐประหาร
มันก็มีแนวทางของมันอย่างเช่นว่าควรจะมีพรรคการเมืองตั้งใหม่ไหมที่เราสามารถจะเลือกได้
ครับ
หรือว่าการคอร์รัปชันเนี่ยนะคะอย่างที่จุ๊บทำงานอยู่เนี่ยเราก็รู้ว่าต่างประเทศเนี่ยมันก็มีทุกที่คอร์รัปชันวิธีการที่จะไม่ให้มีคอร์รัปชันเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการในการควบคุมตรวจสอบนะคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ต่างหากที่มันจะเป็นส่วนที่จะช่วยให้การโกงหรือคอร์รัปชันมันน้อยลงแต่ไม่ใช่ ไปหาคนที่ดีที่สุดมาซึ่งในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีใครที่ดีสมบูรณ์แบบ ใช่ไหมคะ
แต่ปัญหาก็คือว่าเขายังไม่ได้หาคนดีด้วยนะฮะเขา
อืม
รัฐประหาร คือสูงแล้วเนี่ยนะเมื่อใดก็ตามเนี่ยนะครับ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่า
ผม
ค่ะ
เคยแย้งเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบว่านักการเมืองรัฐประหารนักการเมืองทุจริตก็รัฐประหารนะประเทศไทยต้องรัฐประหารกันเป็นร้อยครั้ง
ค่ะ อืมแต่ตอนนี้เราก็มีจำนวนรัฐประหารสูงที่สุดในโลกแล้วมั้งคะอาจารย์
ถ้าจะใช้วิธีแก้แบบนี้นะ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
นะฮะ
18 ครั้งใช่ไหม
แล้วถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสเนี่ยนะครับถ้าเกิดทำกันอีกครั้งเนี่ยนะครับ
อ่ะ ค่ะ ก็คือทำลายสถิติโลกกันเลยทีเดียว
ทำงานสิ่งโลกก็ต้องถือเป็นเรื่องบ้าโลกแบนครับ
ค่ะ ก็คือติดอยู่ใน World Record กันไปเลยทีเดียว
ใช่ครับแล้วก็ผมคิดว่าคนที่คิดทำรัฐประหารปีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นพวกโลกแบน ความคิดเนี่ยไม่ทันตามโลกไม่ทันแล้วนะครับ
<laughs> เหมือนสมัยคริสตจักรสมัยอะไรนะคะอาจารย์
นะ ครับ
กาลิเลโออะไรแบบนั้นเลย
ประเภทนั้นเลยผมถามคุณจุ๊บเนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ว่าประเทศพม่าทำรัฐประหารครั้งสุดท้ายปีไหน
โอ้ตั้งแต่ก่อนยุคยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปมั้งไม่เคยได้ยินเลย
อะไรก็ไม่ ขนาดพม่าเนี่ยนะได้ชื่อเป็นเผด็จการเนี่ยนะครับจริงๆเขารัฐประหารเมื่อปี88 1988
ค่ะ ใช่ 88 อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดประเทศมากขึ้น
เปิดประเทศมากขึ้นปล่อยนักโทษการเมือง
นะคะ นักโทษการเมืองก็แทบจะ
ครับ
ออกไปจากคุกเขาแทบจะหมดแล้วมั้งคะเหลือน้อยที่สุดแล้วมั้งตอนเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นนี่เราจะเห็นได้ชัดว่า
อืม
ผมยืนยันนะกับทุกคนนะว่าการรัฐประหารไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแต่จะเป็นการสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาในประเทศไทยและเป็นวิธีที่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เอาอัปเดตไม่ทันสมัยเป็นวิธีที่
อืม ค่ะ
ไม่มีประเทศไหนก็ทำกันแล้วในโลกนะประเทศแอฟริกาที่รัฐประหารคือประเทศอะไรฮะ
<laughs> อะไรคะอาจารย์
จำชื่อไม่ได้เลย
<laughs> ใช่แทบนึกไม่ออกกันเลยทีเดียว
นึกไม่ออกกันเลยนะครับขนาดประเทศ
แต่ปรากฏว่ามีเอเชียประเทศหนึ่งที่เรายังยืนยันที่จะรัฐประหารกันอ่ยู่
งำขอพยายามจะทำรัฐประหารกันเนี่ย
<laughs> นี่อยู่ค่ะ
นะ ทหารไม่ทำเนี่ยก็มีคนมาชุมนุมเรียกให้ทหารทำรัฐประหารแบบนี้ก็มีนะฮะ
ใช่ ออกมา แต่ว่าจริงๆมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบเขาบอกว่าการรัฐประหารเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้ทำโดยทหาร
อันแน่มาก็เชียวรัฐประหารโดยศาลก็สิ
อันแน่ ตุลาการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่าตุลาการวิบัตินะฮะตุลาการวิบัตินะครับ
ตุลาการวิบัติใช่ อันนี้ต่อไปนี้เราจะเรียกตลกไม่ได้แล้วนะคะอาจารย์
นะฮะเพราะตกกก็ห้ามเรียก
เขา ออกทำจดหมายขอ
สื่อมวลชน
ให้สื่อมวลชนเนี่ยเปลี่ยนเรียกชื่อ
ให้ก็เรียกตุลาก
ค่ะ
ให้เขาเรียกให้
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราติดปากเราก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนอย่างเช่นถ้าอาจารย์เรียกผงซักฟอกว่าแฟบซะแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะแฟบตลอดไป
เพราะฉะนั้นตกกตุ
ตลกมันก็ตลก
ก็เป็นตกกก็มันค่ราวนี้พฤติกรรมมันก็ตกกมันก็
ใช อาจารย์ค่ะ
<laughs> อุ้ยตายฮะเสี่ยงใช่ไหม
เดี๋ยวเสี่ยงเกินไปนิดนึงค่ะ
โอเคครับ นะครับ
ทีนี้
คราวนี้เรา
ค่ะ
คุณจุ๊บมีข่าวอะไรจะมาเล่าให้พี่น้องฟังไหมฮะที่เป็นประเด็นน่าสนใจ
ค่ะ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยเท่าที่ไป รีวิวไปทบทวนข่าวมาเนี่ยก็จะมีประเด็นในเรื่องของนักสิทธิมนุษยชนนะคะ
ใช่อันนี้ก็
ซึ่ง อาจจะไม่เป็นข่าวใหญ่แล้วก็ข่าวกระแสหลักๆอย่างเช่นไทยรัฐเดลินิวเนี่ยแทบไม่เคยเอามาพูดถึงกัน
ครับ เหรอครับ
อยู่กรอบใหญ่ๆหรืออะไรเราแทบไม่เห็นก็คือการหายตัวไปของคุณบิลลี่ นะคะ
อืม
คุณบิลลี่เนี่ยเป็นนักต่อสู้เพื่อปกป้องชุมชนของเขาเองนะคะก็คือชุมชนกะเหรี่ยงนะคะคุณบิลลี่ชื่อจริง
ครับ เออ เดี๋ยวนี้กะเหรี่ยงเขาไม่ใช่แล้วฮะ
จะขอโทษนะคะใช้อะไรอาจารย์
อาจารย์จุเขาใช้บอกบากยอนะครับ
ค่ะค่ะ
บากยอเขาเรียกบากยอ
อันนี้คนนี้อาจจะแบบว่าล้าหลังไปนิดนึง
นะครับ นะครับ
คุณบิลลี่เนี่ยเขาชื่อจริงชื่อพรจีรักจงเจริญนะคะ
อืมครับ
คุณบิลลี่เนี่ยเขามีการต่อสู้เพื่อชุมชนเพื่อปกป้องผืนป่าของเขาที่
อ่าครับ
บ้านบางกลอยจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะคะทีนี้การต่อสู้เนี่ยมันก็อาจจะไปขัดผลประโยชน์ ของใครต่อใครนะคะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าคุณบิลลี่เนี่ยหายตัวไป
อ่าครับ
ตั้งแต่ 17 เมษายนก็คือหลังสงกรานต์ก็หายไปเลย
โอเคครับ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พบก็จะมีการออกมาเรียกร้องนะคะให้ตรวจสอบเพราะเรากลัวว่าคุณบิลลี่เนี่ยจะเป็นเหมือนทนายสมชาย2หรือเปล่า
ครับ โอเคครับ
ที่ถูกทำให้หายตัวไปแล้วก็ไม่เจออีกเลย
ครับ
นะคะอันนั้นก็จะเป็นประเด็นของ
โอเคครับ คุณบิลลี่
นัก สิทธิมนุษยชนที่หายตัวไป
ตอนนี้เราเหลือเวลา3 นาทีนะผมคิดว่าเราคุยเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงดีกว่าฮะ
ค่ะ 3 นาที ค่ะ ก
เออ็
สุดท้ายก็กลับมาในเรื่องของคุณสมยศคนใกล้ตัว
แน่ครับโอเคครับคุณสมยศนะครับ
<laughs> ค่ะ ก็ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ตัวเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถจะเจอกันได้บ่อย
แต่ แต่ใกล้ใจ
แก่ใกล้ใจ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขครับ
ก็ ค่ะคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขวันที่ 30 เมษายนก็คือวันพุธนี้นะคะ
ครับ
หลายๆท่านคงจะทราบว่าคุณสมยศเนี่ยถูกจองจำอยู่ในเรือนจำด้วย ถูกฟ้องร้องแล้วก็ตัดสินในเรื่องของการละเมิดข้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นะคะจริงๆแล้วก็คือกรณีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยคดี
ครับครับ ครับครับ
กฎหมายไม่ได้ชื่อนี้ก็คือเป็นหมิ่นประมาทแต่หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์หรือว่าพระราชวงศ์นะคะ
อ่า พระราชวงศ์ ครับตามมาตรา112
ตามมาตรา
ในกฎหมายอาญานะครับนะฮะ
112 ค่ะ ทีนี้เราพยายามประกันตัวหลายครั้งแล้วจำนวนทั้งหมด15 ครั้งนะคะก็ไม่ได้รับการประกันตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมยศเนี่ยต่อสู้คดีอยู่ในขั้นอุทธรณ์นะคะ
ครับ อืม
ก็จริงๆแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวเพราะว่าเราถือว่าคดียังไม่สิ้นสุดแต่ว่าศาลก็ไม่เคยเมตตาให้ประกันตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่
ฮะ ครับ
30เนี่ยเราก็ มีการจัดกิจกรรมก็คือไปเยี่ยมคุณสมยศกับ นักโทษอื่นๆที่เรือนจำตอนช่วงเช้า
ครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยนะคะก็จะมีงานเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่
อืมครับ
เล่มนี้นะคะ คือหนังสือที่จัดทำขึ้นเพื่อ กิจกรรมก็คือครบรอบ3ปีที่คุณสมยศอยู่ในเรือนจำ หนังสือเล่มนี้ชื่อพิราบขาวในกรง นะคะ
อืมครับ
ก็จะ มีนักเขียนแล้วก็ นักกวีหลายท่านที่เขียนขึ้นมานะคะ
ครับ ครับ
อยากจะยกตัวอย่างนิดนึงก็คือบทความของคุณพิภพอุดมอิทธิพงศ์
ครับ
นะคะคุณพิภพเนี่ย เคยเป็นบรรณาธิการมาก่อนคุณพิภพรู้ว่าคนที่เป็นบรรณาธิการเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็ ในทางปฏิบัติก็คงไม่ได้ตรวจสอบ
ครับ
ไม่สามารถจะตรวจสอบบทความและโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ
ทุกบทความได้ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบรรณาธิการเนี่ยก็จะต้องเปิดโอกาสให้ผู้นักเขียนได้แสดงความคิดเห็นได้เขียนออกมาโดยที่ไม่ไป กำหนดไม่ไปห้ามปราม
ครับครับครับ
มากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าเป็นเสรีภาพในการที่จะให้นักเขียนสนับสนุนให้มีการ
ครับ
แสดงความคิดเห็น
ครับครับ
ค่ะทีนี้การจับคุณสมยศในขณะที่เขาเป็นบรรณาธิการ นะคะก็ถือว่าเป็นการละเมิด
อืม
freedom of expression หรือการแสดงความคิดเห็น
อาครับ
อันนี้ก็คือเป็นบทความที่คุณพิภพอุดมอิทธิพงศ์เขียนมาในหนังสือเล่มนี้
ครับครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งบทความ
นะคะก็ ค่ะเป็นหนึ่งบทความ
นะแล้วก็มีบทกวีมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างครับ
ค่ะ มีบทกวีด้วยมีอะไรด้วยแล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะอันนี้เป็นบันทึกของเจ้าหน้าที่จาก iLaw
อา
นะคะก็คือโครงการคอมพิวเตอร์ นะคะ iLaw เนี่ยติดตามคดีของคุณสมยศทุกครั้งเลยแล้วก็ได้บันทึกหนังสือเล่มนี้ออกมาเขียนละเอียดมากซึ่งก็ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่
อืม ครับ อืม
iLaw ทุกท่านนะคะหนังสือเล่มนี้ชื่อสู้เพื่อเสรีภาพ
ครับ ครับ
นะคะก็คือบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดว่าไปศาลยังไงนั่งรอเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็พยานไม่มาอะไรแบบนี้นะคะก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลยค่ะ
อืม อืม ครับครับครับ ดีครับดีมากเลยครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์
ครับครับโอเคครับ
นะคะก็คือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ก็
ค่ะวันนี้ก็คงจะเราใช้เวลากันมาพอสมควรนะคะแล้วก็รายการ
ครับ
ห้องเรียนประชาธิปไตยก็ได้หมดเวลาลงแล้ว
ครับ
ดิฉันสุกัญญาพฤกษาเกษมสุขแล้วก็ค่ะ
งั้นผมสุธาชัยยิ้มประเสริฐก็ขอลานะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาคือผู้บริสุทธิ์ จิตวิญญาณมนุษย์ย่อมต้องมีสิทธิเสรี กี่ชีวิตอุทิศให้จนมีวันนี้ ให้ความเท่าเทียมพึงมีในสังคมที่เหลื่อมล้ำเราต้องต่อสู้ ช่วยกันเรียกร้อง เพื่อพี่น้องได้รับควา มเป็นธรรม ปลดปล่อย เสรีชนเปิดประตูคุก ให้เพื่อน นกที่อยู่ในกรงคงไม่นานเช้าตาย ก่อนจบวันสุดท้ายฝันว่าบินอยู่บนนภา คือพี่น้องพ้องเพื่อนร่วมสู้กันมาด้วยความรักและศรัทธาแม้เวลาจากกัน เราต้องต่อสู้ ช่วยกันเรียกร้อง เพื่อพี่น้องได้รับความเป็นธรรม ปลดปล่อย เสรีชนเปิดประตูคุก ให้เพื่อน เราต้องต่อสู้ ช่วยกันเรียกร้อง เพื่อพี่น้องได้รับความเป็นธรรม ปลดปล่อย เสรีชนเปิดประตูคุก ให้เพื่อน เราต้องต่อสู้ ช่วยกันเรียกร้อง เพื่อพี่น้องได้รับความเป็นธรรม ปลดปล่อย เสรีชนเปิดประตูคุก ให้เพื่อน ปลดปล่อย เสรีชนเปิดประตูคุก อย่าช้า